ภาพสุดวาบหวามระหว่างนักร้องเสียงคุณภาพเบนชลาทิศกับหนุ่มๆ ที่หลุดออกมาทาง เฟซบุ๊ก กลายเป็นประเด็นร้อนล่าสุดในวงการบันเทิง กับข้อสงสัยว่าเบนชลาทิศมีรสนิยมชายรักชายตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งเบนได้คลายข้อสงสัยกับนายเอนเตอร์เทนว่าเป็นแบบนี้มานานแล้ว และคบกับแฟนหนุ่มมานานถึง แปด ปี โดยไม่เคยปิดบัง แต่ตลอด สิบ ปีในวงการ ไม่เคยมีสื่อไหนถามตรงไปตรงมาเหมือนนายเอนเตอร์เทนค่ะ
เวลามันเป็นความลับอะแล้วมันจะ ไม่สบายใจ ผมเชื่อว่าการใช้ชีวิตของผม มาจากบนพื้นฐานว่าถ้าเราทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำร้ายใคร แล้วก็ตัวเองมีความสุข แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนกัน เพราะว่า ก็อยากให้ทุกคนมีความสุข
สักคนที่จะอยู่กับพี่เบนนะครับ มีไหม
ก็ลองหาดูในรูปที่หลุดออกไปนะฮะ
อยู่ในนั้น
ฮะ <laughs> อยู่ด้วยกันครับจริงๆผมก็ไม่คนไม่ใช่คนปิดบัง ซึ่งถ้าเกิดใครอยู่วงในที่ทำงานด้วยกันก็จะรู้อยู่แล้วว่า ผมกับแฟนก็ไปทำงานด้วยกันทุกๆครั้งเวลาผมไปทำงานก็จะมีแฟนติดตามด้วยตลอดนะครับไม่เคยปิดบังแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเป็นคนที่จะต้องวิ่งมาเอ๊ะนี่ฉันมีแฟนนี่อะไรแบบนี้ครับผมไม่ได้เป็นโรคแบบนั้นไม่เคยมีใครถามแต่ถ้ามีคนถามผมก็จะตอบ
เบนชลาทิศเปิดอกว่าถึงจะไม่มีแฟนเป็นผู้หญิง แต่ชีวิตนี้ก็ยังหวังมีทายาทจึงเดินหน้าหาวิธีมีลูกแบบไม่ต้องมีภรรยาค่ะ
มันมีหลายวิธีที่อยากจะมีลูกได้ใช่ไหมฮะ ผมก็ผมก็พยายามที่จะศึกษาว่าทำวิธีไหนบ้างที่ที่คนคนหนึ่งสามารถที่จะมี มีบุตรโดยที่ <laughs> ไม่ต้องแต่งงานผมผมอาจจะต้องศึกษาหรือว่าต้องคุยกับ หมอหรือว่าคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญว่าแค่การรักเด็กการอยากมีลูกมันเพียงพอสำหรับที่จะต้องมีจริงๆหรือเปล่า
อนาคตชีวิตครอบครัวที่เบนชลาทิศจะมีลูกด้วยตัวเองแต่ไม่มีภรรยาจะเริ่มต้นสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ นายเอนเตอร์เทนก็ขอเป็นกำลังใจให้เบนเดินตามฝันสร้างอนาคตได้สำเร็จค่ะ